จริงๆผมก็ขอบคุณคอมเมนต์พี่ๆทุกคนนะไม่ได้ว่าอะไรกันคือดีรู้สึกดีที่เพื่อนๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแต่อย่าหลงทางผมอย่าหลงทาง
เอาช่างเอาโต๊ะไปไหน
วันนี้จะมาแถลงข่าวนิดนึงครับเอาโต๊ะมาตั้งแถลงข่าวหน่อย
แรงข่าวอะไรคะ
อ่า แถลงข่าวเกี่ยวกับ ดอกลำโพงโครงปั๊มโครงหล่อ
คลิปนั้นน่ะเหรอ
เนื่องด้วยที่ผมได้ทำคลิป เอ่อคลิปที่แล้วนะครับทำคลิปไปเปรียบเทียบโครงปั๊มโครงหล่อนะครับก็ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับนะมาตัดภาพมาตรงนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกครับที่ผมได้ทำคลิปไว้นะครับ เปรียบเทียบเกี่ยวกับดอกโครงหล่อกับดอกโครงปั๊มนะครับก็มีเพื่อนสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าจะเปรียบเทียบกันอย่างนี้มันไม่ได้หรือว่าตัวนี้ <coughs> หรือ <coughs> ตัวเล็กจะสู้ตัวใหญ่ได้ไง นะครับหรือไม่ก็ว่าวัตต์มันไม่เท่ากันจะมา มันสู้กันไม่ได้บางคนก็เปรียบเสมือนกับว่า
เหล็กใหญ่กับเหล็กเล็ก
มันจะสู้มันจะแข่งกันได้ไงล่ะมันคนละรุ่นคนละอะไร นะครับอ่ะผมอธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับที่ร้านนะครับขายตู้ขนาดสิบนิ้วนะครับมีชื่อว่า เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับก็ อย่างที่เพื่อนๆ เคยผ่านตากันนะครับใน ในสเปคของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับก็จะเป็นดอก สิบนิ้วแล้วก็เสียงกลางก็จะเป็นตัวนี้นี่เป็นปากแต่ปากปากแต่แปดนิ้วแล้วก็พร้อม driver ของของคานี้นะครับ ส่วน ดอกแหลมเอ้ยดอกกลางเนี่ยผมยังใช้ของอุปอ้อมอยู่นะครับ ทีนี้มันก็จะมีอยู่สองสองรุ่นที่ขายกันนะครับ อู้เออ
ยังละสร้าง
โอ้ โอ้อะไรไม่รู้บูบูบ้าๆนะครับพอจะอธิบายกิน เป็นอะไรไม่รู้ฮะ
อะไรคะ
ขอองค์มาลงได้ไหม ขอ
องค์อะไรเหรอ
ขอองค์ไม่รู้เอาองค์มาลงก่อนด้วยนะ ไม่ไหวละเอาองค์มาลงนะ
เอาเอาก็เอา
ที่จะบอกที่จะมาจะ นี่สลวนนี่เดี๋ยวนี่จะ
โอ้องค์มาแล้วบ่
เออ
มาแล้วบ่นี่
ก็เลยจะเลยก็มองเจ๊เจ๊ทะเลมาแล้ว
อ๋อ องค์อะไรคะเนี่ย
อืมตัวที่นี่ก็ชี้สุดเลยองค์แดง
องค์แดงเหรอ
องค์แดงไง
อืม
เป็นมา เออ ติดเลยปีสเลยปีสเลปีสเลยวินได้ที่ชีวิตกันเลย
โอเคค่ะเข้าใจแล้ว
เออ อ่าน หล่อปั๊มอืม
อืม
อ้าวนะครับออกไปแล้วนะครับองค์
อืม
ตอนนี้จะต้องสลับกันนิดนึงนะครับเพราะว่าอธิบายไม่ไหวแล้วอาจจะมีองค์มาเข้าบ้างนะ มานะครับมาอธิบายกันต่อนะครับว่า อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับที่ทำคลิปไว้แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างโครงปั๊มโครงหล่อแตกต่างกันยังไงนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่ให้มันสู้กันนะครับผมมีเจตนาที่จะให้ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ของผมนะครับที่อยากจะสั่งตู้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับเท้าความก่อน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็คือเป็นตู้เสียงกลางขนาดสิบนิ้วนะครับผมขายอยู่สองสเปคนะครับสเปคโครงปั๊มแล้วก็สเปคโครงหล่อนะครับพร้อม driver ก็ให้เป็นตัวนี้เป็นคันนี้นะครับ
อ่าองค์มายังคะ
อ่ะ
องค์มายัง
ตัวโลสลิงพีคอนติโตเตไปกินน้ำ
อ๋อองค์ไปกินน้ำ
อ่า
โอเคโอเค
เออ อืม โอเคนะครับ เอาต่อต่อนะครับอ่าปลอดสายแล้วปะเนี่ย อ่า โครงปั๊มนะครับ ก็สเปคโครงปั๊มราคาโครงปั๊มเนี่ยผมให้ดอกนี้แล้วก็พร้อม driver นะครับพอสเปคโครงหล่อผมให้ดอกนี้ นะครับ พร้อม driver เหมือนกันนะครับ ทีนี้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของเราหรือว่าลูกค้าผมเนี่ยเกิดความลังเลใจนะครับเออพี่จะเล่นโครงปั๊มหรือโครงหล่อดีครับมันทำยังไงดีก็เลยเกิดการเอามาให้ฟังนะครับให้ลูกค้าได้ฟังว่าเนี่ยราคานี้เสียงประมาณนี้นะครับ โครงหล่อราคานี้เสียงประมาณนี้นะครับแล้วก็จะได้เป็นแนวทางในการเลือกวิเคราะห์ซื้อนะครับไม่ได้ว่าเอามาแข่งกันหรือมาสู้กันบางคนบอกตัวเล็กจะไปสู้ตัวใหญ่ได้ไงบางทีก็เอายี่ห้อนี้มาใส่กับยี่ห้อนี้ไหมบางทีก็บอกว่าเอามันจะสู้กันได้ไงสุวรรณคนละวัตต์ใช่ครับก็สเปคมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือ ตู้เริ่มต้นของผมสเปค ที่หนึ่งเป็นอย่างเงี้ยสเปคที่สองเป็นอย่างนี้นะครับก็เลยเอามาให้ฟังไม่ได้เอามาให้แข่ง เพื่อนสู้ราคานี้ไหวก็เอาตัวนี้เพื่อนสู้ราคานี้ไหวก็เอาตัวนี้
อ่าองค์มายังคะ
นะครับฮะ
องค์มายัง
โตซิโลโตซิลี่โซตโลโตซิโลรีวี นะครับ เดี๋ยวเอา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 สาระก่อนนะครับตอนนี้อืม เข้าใจไหมเริ่มเข้าใจขึ้นไหมเพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนบอกว่ามันจะสู้กันได้ไงมันจะวัดกันได้ไงผมวันนี้มันก็ดังกว่าอันนี้ก็ต้องเบากว่าผมไม่ได้ให้เปรียบเทียบความดังนะที่ผม test เสียงในคลิปที่แล้วเนี่ยผมให้ฟังเนื้อเสียง ว่าเราชอบแบบนี้ไหมส่วนความดังผมบอกตรงเท่า power วัตต์มันไม่เยอะมันก็ดังพอๆกันนะครับความดังมันจะอยู่ที่วัตต์กับวัตต์ของดอกแล้วก็วัตต์ของแอมอีกด้วยนะครับผมไม่ได้เอามาแข่งเรื่องดังผมเอามาให้ฟังเนื้อเสียงและชอบไหมถ้าชอบตัวนี้ก็สู้ราคาไหมมันแพงกว่าถ้าตัวนี้พอไหวก็เอาตัวนี้ราคามันถูกกว่าให้ฟังเนื้อเสียง นะครับเป็นอันเข้าใจขึ้นเรื่อยๆไหม นะครับ
เริ่มพอใจแล้วค่ะ
อ่าทีนี้มาดูนะครับสเปคโครงปั๊มผมให้ตัวนี้พร้อมดอก driver อ่าก็ได้ชุดนี้ไปสเปคโครงหล่อผมให้ตัวนี้ อ่า พร้อมดอก driver ก็ได้ตัวนี้ไปราคาต่างกันแต่เป็นเป็นของอบอ้อมหมดเลยนะครับผมจะใช้สเปค อยู่แค่นี้เริ่มต้นนะครับส่วนอยากได้ยี่ห้อไหนอะไรก็ค่อยบอกกันอีกทีนึง ผมก็เลยให้มาฟังสองตู้ไม่ได้ให้มาแข่งย้ำไม่ได้ให้มาแข่งกันให้ฟังเนื้อเสียงสู้ราคาตัวไหนก็สู้กันไป นะ
ขอดูหน้าใกล้ๆได้ไหมคะ
ได้ครับมันเป็นยังไง
โอ้
อู้อู้ ตื่เชลีไม่ดอนเนอร์ซิตี้บอ ซีรีฝนตกนะ
อื
เนอะอยู่ซีสุรีเฮือนฝนตกบอซี
ม
ตกอยู่
ตกอยู่
โอ้เฮ็ดไปทั่วเนาะนะครับก็กลัวเพื่อนซีเรียสนะครับเพราะว่าเอามาดราม่านิดหน่อยเอามาพูด จริงๆผมก็ขอบคุณคอมเมนต์พี่ๆทุกคนนะไม่ได้ว่าอะไรกันคือดีรู้สึกดีที่เพื่อนๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแต่อย่าหลงทางผมให้ฟังเนื้อเสียงของตู้สองใบนี้ของตู้ที่ร้านโดยเฉพาะด้วยไม่ใช่ ตู้ร้านอื่นนะครับสเปคมันเป็นอย่างนี้กับสเปคเป็นอย่างนี้ก็เลือกเอาโอเคเนาะ
อ่ะแล้วคิ้วคิ้วคือคิ้วอะไรคะ
ฮะ
คิ้วอะไรนั่น ทำไมมันเป็นหยัก
คิ้วองค์คิ้วองค์
ๆคิ้วองค์
นะผมพูดหลายได้องค์หลายภาษาองค์นะ
อ่ะลองพูดสักภาษาสิคะ
เอาภาษาอะไรดี พูดได้
เอาภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อ่ะ
เห็นช่างชอบญี่ปุ่น
ดิฉัน ฮะชอบดูคลิปญี่ปุ่นใช่ไหม เอาไหม
<laughs>
ตูชิโร่ยังไงจีชิมันเออชิโร่หรือเสียกินกาแฟ
โอ้อยากกินกาแฟ โอเค
โอเคไหมแปลแปลก็คือนั่นแหละ
โอเค
ทำงานทุกทีทุกเช้าก็ต้องดื่มกาแฟนิดนึงอ่า
อืม
ได้นะหลายภาษาอยู่นะ
ขอภาษา องค์เทพ
เทพ จุดกุดจุดปุดกุด จุดจุดปุดจุด
อะไรจุดพุทธอะไรคะ
จุดเยอะเกินยุงยุงเยอะ
อ๋อ
ยุงเยอะจุดอย่างเกินยุงนะ
ฝนตกเนาะช่วงนี้
ใช่ฝนตกยุงเยอะอันนี้คือเทพท่านมีเหตุผลมาก อ่ะ
อืม
ผมสื่อสารกับเทพได้นะ
โอเคค่ะ
นะโอเคไหม
โอเค
องค์ออกนะ
โอเค ปิดเลยใช่ไหม
โอ้ยลืมเอาเอาใหม่เอาอีกรอบเอาถ่ายมาเลยไม่เป็นไรนี่อ่ะเนี่ยสเปคมัน เตี๋ยวเป็ด รสชาติมันเป็นจังใด เคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ บอกเคยกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด